วันที่ 23 มกราคม 2567 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่านางพนิดาศิรายุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมภัทรธิดาพัชราวีรพงศ์พร้อมด้วยนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อฟังคำฟ้องของอัยการโจทก์บรรยายฟ้องคนบนเรือประมาทหลายอย่างจนทำให้แตงโมตกเรือเสียชีวิตค่ะ โดยทนายเดชาได้กล่าวค่ะ ว่าวันนี้นัดสืบพยานโจทก์มี 15 ปาก ซึ่งเป็นพยานอัยการที่จะนำสืบเรื่องเหตุการณ์ตกเรือเสียชีวิตของแตงโมพร้อมขอบคุณคุณแม่แตงโมที่ให้โอกาสตนอีกครั้ง และหวังว่าจะไม่เทอีกครั้ง ตั้งแต่เป็นทนายให้แม่มา ครั้งก่อน 77 วันครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จะว่าความ และยังบอกด้วยว่าเหมือนกับได้การพบรักใหม่ค่ะ ทางด้านคุณแม่แตงโมก็ได้เปิดเผยว่าหลังทนายเดชากลับมาเป็นทนายความครั้งที่ 2 รู้สึกสบายใจมาก เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก เพราะมั่นใจในความเก่งของทนายเดชา แต่ช่วงก่อนหน้านี้มีเรื่องขัดใจกัน มองคนละอย่างแค่นั้นไม่ได้ทะเลาะกัน ยอมรับตนใช้ทนายเปลือง ไม่ถูกใจก็เลิก ที่ไม่ถูกใจคือทำคดีให้ไม่คืบหน้า ไม่เก่ง จึงตัดสินใจกลับมาหาทนายเดชาในคืนนั้น หากยังเป็นอดีตที่ปรึกษาคนเดิม ยังคงช่วยดูแลอยู่ แม่ก็ตายแล้ว มาเรียกเงิน 2 ล้านบาท ซึ่งจนขณะนี้ยังไม่ได้คุยกัน ยังไม่ได้รับการติดต่อจากนายชัยวัฒน์หลังจากเอาเงินแล้วก็หายไปและยังไม่เคยได้เงินคืน ส่วนกรณีอดีตที่ปรึกษาฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา 2 วันหลังจากที่แม่แถลงข่าวว่าถูกยักยอกเงินไป แม่แตงโมก็ได้ระบุค่ะว่า เบื้องต้นทราบแล้วว่าหนีไปอยู่ที่ลาวแล้ว ยืนยันยังไม่รู้สึกอะไรเฉยๆ มั่นใจตัวเองไม่มีความผิด อีกฝ่ายที่มีความผิดพร้อมจะสู้คดีค่ะ